วันนี้ก็คือจะออกมาทำกิจกรรมที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนั่นคือเรื่องของ Soft Power ฮะก็จะมีคนที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องความรู้เรื่องภาษาไทยเขาบอกว่าชื่อเขาอยู่ที่สูงสุดเลยเขาบอกงี้
เรื่องความหื่นกามไม่แพ้ใครเหมือนกัน
โอ้ยทางนี้ก็รู้เลยว่าใคร
หันทางนี้ก็ดูนรกหันทางนี้ก็ดูสวรรค์
ถ้ามึงหันไปทางนี้แล้วเลยไปหน่อย
โอ้นรกนรก
หนูชอบแข่งเรือยาว
ยาช้อนกับยาซ่อมมาไป
สนุกผมรู้ยาช้อนตามมาแล้วเรามาแบบยาซ่อมยาซ่อม
จ้วงจ้วงไปยาช้อนจ้วงยาซ่อมจ้วงยาซ่อมไปแล้ว
เดี๋ยวเราจะมีจับคู่แต่งกลอนแข่งกัน
แต่งกลอนเป็นป่ะ
ไม่เป็น
ถ้าไม่เป็นเดี๋ยวจะได้สอนจะได้จำไว้
คำพูดดีแต่ไม่ชอบดึงหน้าแต่ไม่ชอบดึงหน้า
ประเทศไทยใครก็ได้นาทีนี้ อยากดูแล SOFT POWER จะได้ไหม ไม่ใช่แค่ เอ บี ซี แต่มีดี
แม้ชีพวายไทยยังอยู่คู่โลกา
สวัสดีครับ ออกบ้านบ้างเหอะครับผมวันนี้เราออกมาที่
โรงแรมเทวีบางกอกนะครับผม
ครับผมวันนี้ก็คือจะออกมาทำกิจกรรมที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนั่นคือเรื่องของ Soft Power ฮะ
ที่เป็นแป้งพับใช่ไหม
อันนั้น soft powder ฮะครับผมแต่วันนี้ไม่ได้มีแค่เราแน่นอนออกบ้านมาเหอะก็จะมีคนที่มีความเชี่ยวชาญ เรื่องความรู้เรื่องภาษาไทยเขาบอกว่าชื่อเขาอยู่ที่สูงสุดเลยเขาบอกงี้
ครับเรื่องเรื่องความหื่นกามไม่แพ้ใครเหมือน
โอ้ยทางนี้ก็รู้เลยว่าใครครูทอมมันเอง
ครับนอกจากมีครูทอมใช่ไหมครับก็จะมีนี่ครับเซอร์ติสเซอร์ติสอ่
กำลังกำลังขึ้นช่อง
กำลังมากำลังมาแล้วน้องๆทำกันเองด้วยเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่แล้วก็งานดี ยอด
นี่
ฉันชอบ
ติดตามอยู่แล้ว
ติดตามอยู่แล้วครับ
ครับผมครับผมรู้ดี
ครับ
ไปดูกันดีกว่า
แล้วตอนนี้นะฮะเราอยู่ด้านในแล้วฮะแล้วก็เรื่องไทยๆจะเป็นใครไปไม่ได้ครับครูทอม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แขกรับเชิญสุดพิเศษวันนี้ฮะเซอร์ติส
หันมาทางนี้ก็ดูนรกหันมาทางนี้ก็ดูสวรรค์
ครับ
วันนี้แขกรับเชิญ balance ดีครับ
ครับผมก็เป็นเรื่องราวดี
ถ้ามึงหันไปทางนี้แล้วเลยไปหน่อย
โอ้นรกนรก
หลายๆคนก็จะทราบว่าน้องๆนี่เป็นอดีตสมาชิก บี เอ็น เค โฟร์ตี้แอท
ใช่
ครับผม
แล้วทำทำแบบที่ไหนหรือว่าทำกันเองหรือ
ทำกันเอง
ถ่ายเองป่ะ
ตากล้องจัดแสงคิดคอนเทนต์
มีบ้างถ่ายเองตัดต่อกันเอง
ถือว่าน้องๆเนี่ยมีความสามารถมากๆไม่เหมือนกับรุ่นพี่ในวงการวงๆเนอะ
ฟิวป่ะฟิวป่ะ
แล้ววันนี้ที่เรามีเซอร์ติสมาเนี่ยเพราะว่าเรามาเรียนหนังสือบรรยากาศโรงเรียนจะเป็นโรงเรียนชายล้วนก็ไม่ได้เดี๋ยวพวกทีมงานพวกนี้มันจะหาวซะก่อนแล้วก็เลยมีน้องๆมาด้วยวันนี้ก็ขอบคุณน้องๆล่วงหน้าก่อนเลยนะขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ปิดรายการเลยฮะมีผลงานอะไรให้ฝากให้ฝาก
มีซิงเกิลมีอะไรไหม
ก็ของหนูอยู่ค่าย Love Is ค่ะตอนนี้ใช่ก็กำลังจะทำเพลงอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็ปล่อยปีหน้า แล้วก็ช่วงนี้ก็มี YouTube เป็นของตัวเองด้วย ชื่อว่า Mobile
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ของโมบายนะคะ
ฝากช่อง Sertist Channel แล้วกันค่ะ ก็พยายามจะลงคลิปทุกอาทิตย์พยายาม
ถ้าตัดทัน
ใช่พี่ก็เคยพยายาม
แล้วเป็นไงฮะ
สนับสนุนน้องๆดีกว่า
ค่ะน้ำหนึ่งก็เดือนพฤศจิกายนนี้จะมี showcase ค่ะ เป็นแบบว่า Birthday Showcase วันเกิดค่ะก็เป็นแบบอารมณ์ fan meet อะไรอย่างนี้ fan meet วันเกิดก็สามารถกดบัตรได้ที่ The Concert จัดที่หอประชุมธรรมศาสตร์ค่ะ
ยังไม่มีอะไรค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องพวกเราด้วยนะคะ
โอ้โหพอดีเลยครับ
ได้ข่าวว่าออกเล่มใหม่ American Pain อะไรสักอย่างปะ
ใช่ American Pain ที่ออกไปแล้วก็เดี๋ยวจะมีเล่มหนึ่งครับชื่อว่า Next Life ให้มันได้อย่างนี้สินะการ์ตูนชีวประวัตินาเน็กครับเล่มแรกของประเทศไทยเลย เมื่อกี้ที่พูดมาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะโฆษณาสำนักพิมพ์ตัวเองนะครับ แต่อยากจะเชิญชวนทุกคนไปร่วมงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติไปเลือกซื้อหนังสือกัน
โดยเฉพาะบูธอะไร
อะโวคาโดบุ๊กครับ เอฟ สี่สิบสาม บูธไหนก็ได้ไปซื้อเลยนะครับ มีหนังสือดีๆ เยอะแยะมากมายครับ จากหลายร้อยสำนักพิมพ์ครับ รวมตัวกันที่ศูนย์สิริกิติ์ครับผม จัดงานถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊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 งช่อง Tattoo Colour TV ด้วยนะครับ เย้เย้เย้
วันนี้เราจะมานั่งเรียนกับครูทอมนะครับ ก็คือเดี๋ยวไม่รู้จะแบ่งกันยังไงแหละ แต่ครูทอมก็จะเหมือนจะให้ความรู้ไปด้วย
ครับ
จะมีโจทย์แซมด้วยใช่ป่ะ
ครับ
มีโจทย์ด้วย แล้วก็ตอนท้ายไฮไลท์ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะมีจับคู่แต่งกลอนแข่งกัน
แต่งกลอนมันเป็นป่ะ
ไม่เป็น
ให้กูเป็นไหม
เออ
ถ้าจะไม่เป็นเดี๋ยวจะได้สอนจะได้จำไว้
เออ
คำพูดดีแต่ไม่ชอบดึงหน้าแต่ไม่ชอบดึงหน้า
อ่ะพี่ตรงในฐานะที่เป็นผู้ดำเนินรายการอธิบายคำว่า SOFT POWER ให้ผู้ชมได้รู้จักหน่อยครับ ผมมั่นใจว่าพี่ทำได้
คำว่า SOFT POWER เนี่ย
ยังไงสิ
มันเพิ่งมาทีหลัง
เฮ้ย
เพิ่งมาเมื่อไม่นานมานี้
พี่เพิ่งรู้หรือมันเพิ่งมา
กูเพิ่งรู้อะไร มันมีที่มาจากวัฒนธรรมเกาหลีใช่ไหมที่เขามี SOFT POWER ทำพวกซีรีส์ซีรีส์อะไรเขาเรียกว่าเป็นตัวแทนของการนำวัฒนธรรมออกสู่ประเทศอื่นๆ
อ๋อ ซึ่ง SOFT POWER นี่มันก็จะตรงข้ามกับ hard power ทีนี้ผมถามว่าแล้ว hard power นี่มันคืออะไรฮะทุกคน
การยึดดินแดนสงครามอะไรอย่างเงี้ยป่ะฮะ
เฮ้ยเนี่ยคนมีความรู้ hard power คือแบบเป็นการบังคับขู่เข็นต่างๆ SOFT POWER เนี่ยคือเราจะไม่ใช้อำนาจในการบังคับและถ้าภาษาไทยเราจะเรียก SOFT POWER ว่าอำนาจอ่อนหรืออำนาจละมุนซึ่งจริงๆอย่างอย่างประเทศอื่นอย่างอย่างพวกอเมริกาฝรั่งเศสอังกฤษเนี่ยเขามี SOFT POWER กันมานานแล้วแต่ว่ามันเนียนมากจนเราไม่รู้ตัว เวลาเราดูหนังฮอลลีวูดอ่ะบางเรื่องเฮ้ยคนอเมริกามีความเป็นผู้นำแก้ปัญหาระดับโลกได้ มันจะแทรกซึมแบบคนดูแล้วแบบเนียน
ๆรู้สึกว่าเขาเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
มหาอำนาจของโลก
ใช่ทีนี้พอพูดถึง SOFT POWER ของไทยนะครับถามแต่ละคนดีกว่าครับว่านึกถึงอะไรกันบ้างครับ
เอาน้องๆก่อนไหมเผื่อจะไม่ได้ซ้ำกับเรา
ใช่พี่ๆจะได้คิดด้วย
กูทำรู้เยอะกัน
ต้มยำกุ้ง
อ่า
ส้มตำ
อ่าอันนี้ก็เป็นหมวดเหมือนกัน
ผัดไทย
อ่า
แสดงว่าอ่านสคริปต์มา ปกติคนไม่ได้มาถึงมัสมั่นเท่าไหร่หรอก
เฮ้ยทำทำไมพี่ถึงคิดว่าคนจะไม่นึกถึงมัสมั่นนะครับ
สตรีทฟู้ดมันจะคิดถึงง่ายกว่า
คือถึงแม้ว่าคนไทยเนี่ยอาจจะยังสับสนอยู่ว่าเอ๊ะมัสมั่นเนี่ยจริงๆแล้วมันไทยแท้มากน้อยแค่ไหนยังไงแต่ว่ามัสมั่นไทยเนี่ยนะครับถือว่าได้รับการยอมรับระดับโลกติดอันดับหนึ่งนะครับของ ซี เอ็น เอ็น นะครับที่เขาจัดอันดับอาหารทั่วโลกที่ดีที่สุด
เขาวัดผลจากอะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับพี่ไม่รู้ครับพี่
มึงก็ไปถาม ซี เอ็น เอ็น อีก
อย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับพอพูดถึงมัสมั่นมานึกถึงวรรณคดีเรื่องหนึ่งกาเพชมเครื่องคาวหวานมัสมั่นแกงแก้วตาต่อครับ
หอมยี่หร่าอะไรรสร้อนแรง
เออชายใด
ขับมาแซง
ชายใดได้กลืนแกงแรงอยากให้ใฝ่สรรหาถ้าลองวิเคราะห์ดูแล้วคิดว่าน่าจะสื่อถึงอะไรฮะ
คิดถึงเมีย
ใช่คืออารมณ์แบบถ้าได้ชิมปั๊บหือกระสัน
อ๋อ
ถ้าเราจะวิเคราะห์คำศัพท์คำนี้คำว่านี้นะครับปรากฏอยู่ในนิราศเมืองแกลงด้วย ในนิราศเมืองแกลงเนี่ยแปลว่าอยากมากๆซึ่งในบริบทของนิราศเมืองแกลงอาจจะเหมาะกับพี่ดิมด้วยนะครับเพราะตรงนั้นบอกว่าแล้วคุ้มข้างยาทำตาแดงซึ่งนั่นแปลว่าคำในสมัยก่อนเนี่ยแปลว่าอยากมากๆใช้กับในหลายบริบทยกอย่างเช่นสมมติแบบหิวข้าวเราสามารถบอกว่าหิวข้าวก็ได้ภาษาเนี่ยมันก็สามารถจะเปลี่ยนแปลงกันได้เมื่อเวลาเปลี่ยนแปลงไปความหมายก็เปลี่ยนไปอย่างกรณีของคำศัพท์คำนี้ครับในทางภาษาศาสตร์เราก็เรียกว่าความหมายเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เลวลงดังนั้นก็ไม่ควรพูดนะครับคำนี้จำมันนะตรงจำมันนะตรง
อาหารเนี่ยมี SOFT POWER อยู่แล้วแต่เครื่องดื่มมันจะเป็นยังไง
อ้าว
เออที่เป็น SOFT POWER เนี่ย
เหล่าสุราพื้นบ้านต่างๆยังไงล่ะครับที่เป็นประเด็นฮอตฮิตกันอยู่ในช่วงนี้นั่นก็เพราะว่าวัตถุดิบของไทยนะครับหลายอย่างเลยนะครับสามารถนำมาประยุกต์ให้เป็นสุราพื้นบ้านได้เช่นอะไรกันบ้างครับ
สับปะรดก็มี
อ่าสับปะรดยังไงให้กินแล้วเป็นยังไงเอ่ย
สับปะรดอย่างนี้ไง
โอ้ใช่เลย
มีข้าวเหนียวสุรินทร์
อ่าใช่ครับ
สุรินทร์มีอะไรนะ
เรื่องเราเนี่ยผมไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่
รู้ไหมรู้รู้เรื่องไหม
อย่างพวกเหล้าอุนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่เหรอสาโทนี่ถือว่าใช่ไหม
แต่นี้พอพูดถึงเรื่องสุราพื้นบ้านทีมงานมีโพยมาให้ผมด้วยมีโจทย์ครับมีโจทย์มาให้ตอบคำถามนะครับคำถามครับใครไม่ได้กำลังเตรียมวัตถุดิบสำหรับทำเครื่องดื่มพื้นบ้านไทยข้อหนึ่งครับ ดิมนั่งเคี้ยวอ้อย สองตรงปีนขึ้นไปเก็บมะพร้าวสามปูเป้นึ่งข้าวเหนียว
อาจจะทำกับข้าวอะไรไม่ได้ทำเหล้า แต่ถ้าเคี้ยวเคี้ยวอ้อยมันไม่ใช่การเตรียมมาก็อาจจะกินเฉยๆกินเฉยๆฉันว่ามะพร้าว
อ่ะตอบเลย
ตอบข้อสองค่ะ
อ่าพี่ตรงปีนขึ้นไปเก็บมะพร้าวถามพี่ตรงครับว่าการเก็บมะพร้าวเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถนำมาเป็นวัตถุดิบเครื่องดื่มพื้นบ้านไทยได้ไหม
เครื่องดื่มพื้นบ้านเราก็ดื่มได้นะ
ครับผม
ทำได้อยู่แล้วนะครับพวกผลไม้ที่มีน้ำตาลคือเอามาทำเหล้าได้หมด
อ่าเป๊ะมากข้อมูลแน่นนะครับนะว่าตัดพี่ตรงไปแล้วนะครับเหลือพี่ดิมกับน้องปูเป้ยังไงครับ ระหว่างพี่ดิมนั่งเคี้ยวอ้อยน้องปูเป้นึ่งข้าวเหนียวใครไม่ได้ทำเครื่องดื่มพื้นบ้านไทยครับใครไม่ได้เตรียมวัตถุดิบ
พี่ดิมพี่ดิม
ตอบพี่ดิมนะครับถูกต้องนะครับ
เพราะพี่แค่อยากกินอ้อย
ใช่แค่เคี้ยวอ้อยไงคือปกติเวลาคนไทยเราจะนำอ้อยไปใช้เนี่ยเราก็ต้องมีเครื่องบดเขาจะเรียกว่าหีบพูดถึงเรื่องเครื่องดื่มเนี่ยนะครับในวรรณคดีไทยเองก็มีหลายเรื่องที่พูดถึงเกี่ยวกับเครื่องดื่มนึกถึงเรื่องอะไรบ้างครับ
นิราศ
นิราศมาแล้วน้องแก้วนิราศอะไรนิราศอะไรนิราศอะไรบ้างสิ
ภูเขาทองใช่ไหม
เอ อนิราศภูเขาทองมีบทหนึ่งครับบอกว่าไม่เมาเหล้าแล้วแต่เรายังเมารัก
อ่า
อ๋อ
จิตจะหักห้ามจิตคิดชะไหน
ต่อครับ เออ
ถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป
อ่า
แต่เมาใจสิประจำทุกค่ำคืน
แล้ว
เออ
นึกว่าจะมาได้ปลดไป ไม่มาวะ มาแล้ว
ซึ่งเครื่องดื่มเองเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราเองก็ผลักดันไปสู่ตลาดโลกนะครับเพราะว่าวัตถุดิบที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่ในแต่ละภูมิภาคเนี่ยมันก็จะมีความพิเศษ
อ่า อืม
อ่าในวันนี้เนี่ยเราพูดถึงอาหารและเครื่องดื่มไปแล้วได้ข่าวมาว่าเทวีบางกอกเนี่ยนะครับเตรียมอาหารเครื่องดื่มโบราณโบราณมาให้เราได้ชมและชิมกันด้วยนะ
เครื่องดื่มมาก่อนเลยได้ไหม
มาแต่ละอย่างไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเท่าไหร่
ครับผมถ้างั้นถามน้องๆหน่อยดีกว่าว่าน้องๆรู้จักเมนูอะไรบ้างครับที่อยู่ตรงหน้า
มัสมั่น
เออ
อันอย่างเงี้ยอย่างงี้รู้ป่ะอะไร
แตงโมปลาแห้ง
นี่อะไรครับอะไรครับ
สับปะรด
สับปะรดพี่ก็รู้จักแต่เมื่อสับปะรดมาประกอบกับสิ่งนี้เราเรียกว่า
มาฮอ
ใช่นอกจากนั้นยังมีอะไรอีกอย่างนึงฮะ
สีม่วงๆนี่คือ
มะม่วง
เออ
ถัดจากเรื่องอาหารไปแล้วต่อไปเป็นเรื่อง
เรื่องเครื่องแต่งกายครับผมอ่าพูดถึงเรื่องเสื้อผ้าเรื่องเครื่องแต่งกายก็เป็นอีกอย่างหนึ่งครับที่สามารถจะเป็น
เรื่องแต่งกาย
SOFT POWER ได้
แต่จริงๆทีเด็ดของไทยเนี่ยโอเคเรื่องวัสดุเรื่องวัตถุดิบในการหรือฝีมืออะไรเงี้ยชัดเจนอยู่แล้วแต่ว่าที่นำสุดๆเลยน่าจะเป็นเรื่องแบบสีมงคลอะไรแบบนี้
ครับ ครับ ใช่เลยพี่คือผมว่าถ้าดึงตัวนี้มาเป็นจุดขายเอามาเสริมกันกับทุกสิ่งทุกอย่างจะทำให้เอกลักษณ์มันเด่นชัดมากขึ้น
ก็คืออยู่ในช็อปเมื่อกี้ว่า Sunday Close จัดแพ็กเกจไว้ให้แล้ว
ใช่
ก็คือช้อปปิ้งตรงนี้ได้เลยมาแล้วก็มีเด่นเรื่องการงานการเงินความรัก
ใช่ ครับผม ถูกต้อง
ผมถามดีกว่าเรื่องผู้หญิงเนี่ยอย่างอย่างผู้หญิงแต่งตัวเงี้ยมีสีสีมงคลกันไหมแบบว่าติดข้างตู้เสื้อผ้าไหมมีไหมนี่
ไม่ติดข้างตู้เสื้อผ้าเพราะว่าจำได้
เออ
แต่จำเป็นแบบเรื่องๆไม่ได้แต่ว่าจะเป็นแบบจะจำสีกาลกินี
อ๋อวันอังคารห้ามใส่สี
อ๋อ
ขาวเหลือง
วันจันทร์
เออ
วันจันทร์ห้ามใส่สีแดง
เออ
ถูกต้อง
ครับ
แต่ละสำนักมันไม่เหมือนกันเนี่ย
จำเลยว่า ไม่กาลกินีมันมีไม่เยอะหรอกเหมือนมึงอ่ะเหมือนมึงอ่ะ
เออ
ไม่เยอะ
กูกูมีการกดีเป็นมึงนะตอนนี้
แล้วเรื่องเสื้อผ้าเนี่ยในสินทรภู่เขามีแบบว่ากรไหม
บอกบอกมีมีส่วนผมบอกว่าอันหนึ่งภูษาผ้าทรงนรงรบให้มีครบเครื่องเสร็จทั้งเจ็ดสีวันอาทิตย์สิทธิโชคโฉลกดีเอาเครื่องสีแดงทรงเป็นมงคลเครื่องวันจันทร์นั้นควรสีนวลขาวจะยืนยาวชันสาสถาผลอังคารม่วงช่วงงามสีครามพลเป็นมงคลขัตติยาเข้าราวีเครื่องวันพุธสุดดีด้วยสีส ปดกับเหลืองแปดปนประดับสลับสี วันพฤหัสจัดเครื่องเขียวเหลืองดี วันศุกร์มีเมฆหมอกออกสงคราม วันเสาร์ทรงดำจึงล้ำเลิศแสนประเสริฐเสี้ยนศึกจะนึกขามหนึ่งภาชีขี่ขับประดับงามให้ต้องตามสีสันจึงกันภัย
อ๋อ วันพุธสีอะไรนะตรงวันพุธสีอะไรนะ
สีแสด
วันศุกร์สีอะไรนะแก้วที่แก้วฟังเมื่อกี้
วันศุกร์ไม่มีไม่ดีวันศุกร์
วันศุกร์ไม่ดีไม่ใส่เสื้อผ้าอย่างเงี้ยเหรอ
วันศุกร์ออกเป็นวัน
ใส่ไม่ดี
เป็นวันเปลือย
วันศุกร์สีเมฆหมอก วันศุกร์สีเมฆหมอกออกสงคราม เราออกรบเรื่องการศึกสงครามนั่นมันก็คือการแข่งขันนั่นเองครับพูดถึงเรื่องการแข่งขันกีฬากีฬาต่างๆของไทยอะไรเด่นๆบ้างครับ
มวยไทย
อู้ชัดเจนเลยมวยไทย
ไก่ดิ แข่งขันไง ถูกไหมล่ะ
อะไรนะครับพี่จำตะกร้อตะกร้อ
วิ่งควาย
เออวิ่งควายการแข่งขันเนี่ย
การละเล่นแหละ
เออการละเล่นการแข่งขันต่างๆนะครับก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สามารถดึงดูดให้คนมาสนใจประเทศเราได้
น้องๆน้องๆมีคิด <coughs> มีกีฬาในไทย
หรือแบบอยากให้กีฬาหรือการละเล่นอะไรของไทยไปสู่สากลบ้าง
หนูชอบแข่งเรือยาว
อ๋อ
แบบชอบฟังคนพากย์
พี่ตรงนี่
เฮ้ยจริงจริงจริงพี่ตรงด้วยเป็นตัวท็อปด้านการพากย์เรือยาวเลย
มันต้องมีชื่อเรือก่อนนะต้องมีชื่อเรือ
อาทีมตั้งชื่อเรือเลย
พยาช้อนกับพยาซ่อมมาไป
สนุกพยาช้อนพยาช้อนตามมาแล้วเรามาแบบพยาซ่อมพยาซ่อมค่อยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นยังมาถึงน้ำยัง
น้องน้ำหนึ่งคุณเป้ก็สามารถจะพากย์เรือยาวได้เหมือนกันไหมฮะ
น้ำหนึ่งนี่หนูว่าหนูเก่ง
เออจริงดูตรงเลยเฮ้ย
พยาช้อนไม่เตะช้อนแต่จ้วงจ้วงไปพยาช้อนจ้วงพยาช้อนจ้วงพยาช้อนพยาช้อนเข้าไปแล้ว
เฮ้ยทำได้ดีเฮ้ยมีคำถามครับคำถามนี้น่าจะเหมาะกับพี่ๆด้วยข้อใดไม่ใช่ชื่อท่าของมวยไทย อ่ามวยไทยก็จะมีท่า
ท่าดินแดง
เฮ้ยหนึ่งกวางเหลียวหลังสองศอกมหาชน สาม หักงวงไอยรา
อุ้ยใช่ไหมใช่มันดูอลังการดิ
ถ้าเขาสังเกตอะชื่อมวยไทยเขาจะชอบเปรียบกับสัตว์นะ
ใช่
หนุมานถวาย
หนุมานถวายจระเข้
หักงวงอายราจับขามาแล้วเอ๊ะนี่
น้องๆตอบว่า
เบอร์สองนี่ใช่ไหม
ศอกมหาชน
เบอร์สองศอกมหาชนถูกต้อง กวางเหลียวหลังเนี่ยเขาบอกว่าเป็นไม้มวยที่ใช้ป้องกันและตอบโต้เมื่อคู่ต่อสู้กระแทกหมัด
ถ้ายืนถ้ายืน
ยังไงเออ
โดนคู่คู่ต่อสู้กันเลยต่อยเราแล้ว
ครับ
ถีบยันออก
แล้วเราต้องหันหันไปดูนะหันหันไปดูด้วย
หัน
อ่าแบบนี้หักงวงอายาลาเป็นไงฮะ
อ๋อถูกแล้วถูกแล้วที่เราทำกันนั่นแหละคู่ต่อสู้เตะมาแล้วล็อกขาแล้วก็
อ่า ท่าต่อไปครับมิชชันนารี
เฮ้ย
อ๋อ
สอนศาสนา
ใช่ใช่ครับเผยแผ่ศาสนาอ่ะก็ศอกมหาโจรก็เป็นท่ามวยปล้ำ
ครับผม
ครับ อย่างพอเราพูดถึงมวยไทยเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยใน วรรณคดีหรือว่าในตำนานโบราณของไทยก็จะมีพูดถึงเรื่องนี้เยอะมากเลยนึกถึงเรื่องตำนานหรือว่าอะไรในนิทานพื้นบ้านบ้าง
นายขนมต้ม
เออหรืออย่างเรื่องพันท้ายนรสิงห์แต่แกได้ว่ามวยไทยเหล่านี้คือปรากฏอยู่ในเรื่องราวพื้นบ้านของไทยแบบเยอะมากหมวดต่อไปที่เราจะคุยกันเป็นเรื่องสถาปัตยกรรมไทยครับ
ครับ
นี่เป็นอีกอย่างหนึ่งที่แบบดึงดูดชาวต่างชาติให้เข้ามาเมืองไทยนะฮะงั้นเราถามคำถามกันเลยดีกว่าครับสถาปัตยกรรมไทยในข้อใดอยู่ใกล้กรุงเทพที่สุดครับหนึ่งวัดชัยวัฒนารามสอง
ไม่ไกล
พระนารายณ์ราชนิเวศ
เฮ้ยอันนี้ก็ไม่ไกล
สามพระราชวังบางปะอิน
มึงรู้จักสักที่ไหมจ๊ะ
บางปะอินอยู่ไม่ไกลวงแหวนรอบนอกจากบ้านกูไป
อืม
อยู่ในจังหวัดไหนบ้าง
กรุงเทพมหานคร ไม่เหรอก็ไปทางรังสิตเนี่ยเหรอ
เลยไปเลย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 
นครปฐม
จังหวัดเลยแล้ว
พระอะไรพระอะไรพระอะไรที่ลงท้ายอยุธยา
พระพยอม อยุธยาเหรอ
เฮ้ยสุดยอดเฮ้ย
ไอ้เชี่ยกูเห็นป้ายบางปะอินอยู่ตรงหน้าบ้านกูเลย ยินดีต้อนรับสู่บางปะอิน
อยู่หน้าบ้านกูเขียนสกลนครสี่ร้อยกิโลบ้านกู
ไม่ใช่กูยินดีต้อนรับเข้าสู่บางปะอินอย่างเงี้ย
บางปะอินเนี่ยเป็นอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อ๋อเหรอ
ของมึงอาจจะเป็นบางปะอินแต่นั้นจะเป็นบางปะเอาก็ได้แล้วแต่
อ๋อเป็นไปอินเอา
มันมีขาเข้าขาออกกรุงเทพนี่คือเอาเอาวัดจากอนุสาวรีย์ชัย
ศาลาว่าการกรุงเทพครับ
โอเค
อยากตัดอะไรออกไปก่อนไหมฮะ
พระนารายณ์ออกก่อน เพราะว่าอยู่จังหวัดลพบุรี
อ่าจังหวัดลพบุรี
แต่ลพบุรีก็ไม่ไกลกรุงเทพเท่าไหร่นี่
แต่บางปะอินใกล้กว่าเปล่า
ใกล้กว่า
ให้ข้อมูลเพิ่มนะฮะว่าพระนารายณ์ราชนิเวศเนี่ยนะครับถ้าจะขับรถจากศาลาว่าการกรุงเทพเนี่ยใช้เวลาสองชั่วโมงสองนาทีครับ
ตอบว่า
ขอตอบว่า
พระราชวัง
บางปะอิน
บางปะอิน
พระราชวังบางปะอินนะครับถ้าผมบอกนะว่าถ้าไปวัดชัยวัฒนารามเนี่ยนะครับใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีถ้าเป็นพระราชวังบางปะอินใช้เวลาไปหนึ่งชั่วโมงกับอีกห้านาทีครับใกล้กว่า
ใกล้กว่าหลัก
ใช่พอพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆที่สามารถจะเป็น SOFT POWER ได้ก็คืออย่างที่เราเห็นกันนะครับว่านักท่องเที่ยวต่างชาติหลายคนมาไทยก็จะไปตามวัดวาอารามต่างๆหรือว่าพระราชวังนอกจากนั้นแล้วนะครับก็ยังมีอาคารสมัยใหม่เหมือนกันนะครับที่ชาวต่างชาติเนี่ยอยากจะมาดูกันอย่างเช่นตึกมหานครตึกใบหยกก็เป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งเหมือนกันนะครับพูดถึงเรื่องสถานที่นะครับเราก็จะเห็นว่าหลายสถานที่ท่องเที่ยวในไทยเนี่ย mass ขึ้นจากการที่เราได้ออกสื่อหลายๆสื่อไม่ว่าจะเป็นรายการสารคดีหรือว่าซีรีส์หนังต่างๆละครต่างๆที่มาถ่ายที่ไทยด้วยนึกถึงเรื่องอะไรกันบ้างครับที่มาถ่ายที่ไทย
ลีโอนาร์โด
The Beach
อ่า
เจมส์บอนด์
เออเจมส์บอนด์นี่ฉากเด่นเลยนะเขาตะปูที่พังงา
ใช่ครับ
The Beach ที่กระบี่อามาหยาล่าสุดที่เกาหลีเกาหลีเรื่องอะไรนะที่เพิ่งมาถ่ายที่ไทย เออ นอกจากสื่อต่างประเทศที่มาถ่ายในไทยแล้วทำให้ไทย mass สื่อในไทยหลายอย่างเองก็ mass ในต่างประเทศอย่างเช่น ซีรีส์หรือละครไทยหลาย ๆ เรื่องก็ไปดังที่ต่างประเทศเหมือนกัน
อ่าใช่
สรุปว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เราคุยกันมาเนี่ยนะครับก็คือ Soft Power นะครับคือสิ่งหนึ่งที่จะสามารถส่งผลต่อความรู้สึกนึกคิดของชาวต่างชาติโน้มน้าวใจให้เขาสนใจประเทศเรานะครับแล้วก็อยากจะมาลงทุนอยากจะมาท่องเที่ยวก็จะนำมาซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างให้กับประเทศของเรานั่นเองครับ
ขอเสริมอันนึงได้ไหม
ได้ครับ
บุคลากร
เออ
ทรัพยากรมนุษย์
ครับ
คนไทยจำชื่อเขาไม่ได้แต่ที่ไปชนะ MasterChef ที่ประเทศอังกฤษ ชนะด้วยเมนูสำรับเหนือ แล้วก็อย่างคุณลิซ่าหรือว่าแบ
อ๋อใช่
ก็คือไทยที่เขาเรียกว่าเป็นศิลปินไทยเป็นทรัพยากรมนุษย์
ครับผม
ที่มีผลต่อ
จริง
สิ่งที่ต่างชาติมองกลับมา
ใช่ครับ
สรุปคุณทอมไม่นึงคือมีมีประเด็นที่ที่อยากพูดถึงคือเรื่องของแบบจริงๆเราต้องยอมรับความจริงก่อนว่าอันเนี้ยมันสิ่งที่เรามูก็ตามบางคนก็จะแบบว่าทำเป็นแบบเอ้ยมันงมงายมันมันเป็นสิ่งที่แบบไม่สากลขนาดนั้นแต่จริงแล้วมันคือเสน่ห์ของเราหรือแม้กระทั่งแบบอาสุราก็ตามหรือ sex worker อะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องยอมรับว่ามันมีจริงๆแล้วเรายอมรับมันได้อะไรเงี้ยเราก็จะเป็น SOFT POWER ที่ดี
ใช่
หลายแง่มุมได้นะไม่ใช่แค่เรื่องที่เราพูดถึงตอนนี้
หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่อง SOFT POWER แบบไทยๆกันไปแล้วนะครับคราวนี้ถึงเวลาที่จะให้นักเรียนแต่ละคนครับมาทำแบบฝึกหัดท้ายคาบอ่าเราจะให้มาแต่งกลอนกัน ที่เกี่ยวกับ SOFT POWER
โอ้โห
อ่าสบายสบายพอบอกว่าแต่งกลอนเนี่ยอาจจะ scope แคบไปถ้างั้นเอาไปว่าเราขอปรับเป็นให้แต่งบทร้อยกรองแล้วกันเดี๋ยวจับคู่กันนะครับเป็นพี่รัฐกับน้องโมบายพี่จั๊มกับน้องปูเป้นะครับพี่ดิมกับน้องแก้วนะครับแล้วก็พี่ตรงกับน้องน้ำหนึ่งนะครับอ่า ทีนี้เราจะให้เลือกหัวข้อคือจริงๆหัวข้อเนี่ยก็คือเกี่ยวกับ SOFT POWER แหละแต่นี่คือ keyword ที่จะต้องใส่ลงไปในบทร้อยกรองของเรามีหก keyword นะครับ
โมบายเลือกก่อนเลยหนึ่งถึงหก
น้องโมบายเลือกหมายเลขอะไรครับหนึ่งถึงหก
หกค่ะ
หมายเลขหกนะครับ keyword นะครับที่น้องโมบายกับพี่รัฐได้ก็คืออัตลักษณ์ชาติ อัตลักษณ์ชาติ
ขอบคุณครับ
น้องปูเป้
เอาเบอร์สองค่ะ
หมายเลขสอง keyword ก็คือคำว่าประเทศไทย อ่าน้องปูเป้กับพี่จั๊มนะครับต่อไปน้องน้ำหนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งค่ะ
นะโม
เบอร์หนึ่งนะครับ SOFT POWER อ่า อ่ามาครับน้องแก้วครับ
เอาห้าค่ะ
เปลี่ยนเป็นสี่ไหมเปลี่ยนเป็นสี่ไหมอยากเห็นพี่ดิมเปลี่ยนไหมเปลี่ยนเป็นสี่ไหมเอาสี่ไหมน้องแก้วสี่นะโอเค ข้อสี่นะครับคำ keyword ก็คือ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
กี่บทกี่บาทยังไงครับ
คนละหนึ่งบทก็พอ หนึ่งบทถ้าเป็นกลอนแปดคือสี่วรรคครับอย่างน้อยสี่วรรคให้เวลาสักครู่แล้วเดี๋ยวมาดูผลงานกันครับ
ขออนุญาตครับ
ยังไงครับคุณครู
มีเรื่องแจ้งทราบครับ
เฮ้ยอะไรหรอ
วันที่สามกุมภาพันธ์นะมีคอนเสิร์ตใหญ่ของวง Tattoo Colour ครับ
เฮ้ย
การละครั้งห้า Tattoo Colour Fest ครับผมจัดที่ Impact Arena
โอ้ ตายแล้ว
คอนเสิร์ตนี้นะฮะความพิเศษมากๆอย่างหนึ่งคืออะไรครับคุณรัฐ
ปกติแล้วเนี่ยคอนเสิร์ตทั่วไปวงเรามันต้องแบบเอ๊ะจะเล่นเพลงอะไรดีคัดอัลบั้มไหนมาหนึ่ง สาม สี่ใช่ไหมเรียนเป็นโชว์แต่คอนเสิร์ตนี้คือเล่นทุกเพลง
ทุกเพลง
หกอัลบั้มครับหกสิบกว่าเพลง
ทุกเพลงเล่นหมด
แต่เพลงร้องให้นะฮิตยูเดี๋ยวเราไปเพลงต่อไป
คอนเสิร์ตยาวประมาณ
ชั่วโมงเดียวจบ
อ่ะก็อยากให้ชาวโนทุกคนนะฮะรอติดตามรายละเอียดการซื้อบัตรแล้วก็ผังที่นั่งต่างๆในหน้าเพจ Facebook Tattoo Colour นะฮะหรือว่าใน ไอ จี Tattoo Colour หรือว่าของ Small Room นะฮะ Small Room Music Official ด้วยครับ
ครับ
ครับมามาถึงเวลาส่งการบ้านแล้วนะฮะถ้างั้นเอาแบบเบาๆก่อนขับเคลื่อนเศรษฐกิจนี่
อ่ะอ่านไปเลย
แก้วเหรอ
เออใช่
มาช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
โอ้ย
ประโยค
เข้าพอยเลยเข้าพอยเลย
เพิ่มความฟิตให้ประเทศเป็นเศรษฐี
โอ้ย เฮ้ยนอกจากความหมายดีแล้วผมยังชอบตรงที่มีสัมผัสในด้วยประเทศกับเศรษฐีเออ
ไม่ใช่แค่ เอ บี ซี แต่มีดี
เล่นคำเล่นเสียงใช่
แสนสุขีเที่ยวไทยไปด้วยกัน
เออดี เรียกได้ว่าสนับสนุนเศรษฐกิจผ่านการท่องเที่ยวนั่นเอง
แล้วก็มีภาษาอังกฤษด้วยให้ให้ให้ชาวต่างชาติได้เข้าใจ
ครับของพี่ตรงเลยก็ได้อ่า
สองบท
สองบทเลยเหรอ
สองบท
ต่อเนื่องกัน
งั้นงั้นคนละบทแล้วกันแต่ตรงขอเสียงแบบอาจารย์เฉลิมชัยอาจารย์เฉลิมชัย
โอ้ไทยแลนด์ดินแดนแห่งรอยยิ้ม
อ่า
แสนจะอิ่มข้าวปลาและอาหาร
อ่าแลอาหารด้วยไม่ใช่คำว่าแลนะไม่ใช่แลอาหาร
SOFT POWER ของไทยอลังการ
อ๋อ
คนโปรดปรานทั่วโลกโปรดมาเยือน
อ่า
ตรงนี้ต้องมาต้องมาเล่นต้องเล่นใหญ่นะ
จริง
จันโต๊ะไปเลย
สถาปัตยกรรมอันแสนสวย ไทยร่ำรวยวัฒนธรรมไม่ดำหาย SOFT POWER ของไทยมีมากมาย แม้ชีพวายไทยยังอยู่คู่โลกา
ปลุกพลังได้เป็นอย่างดีเล่าถึง SOFT POWER ที่หลากหลายมากๆอ่ะต่อไปขอเชิญพี่จังกับน้องปูเป้เลยครับ
ปูเป้เซอร์เซอร์
มีพลังมากครับ so powerful
ประเทศไทยใครก็ได้นาทีนี้ มี แอล จี บี ที เลิศหลากหลาย พี่กระเทยบอกฉันไม่ต้องอาย แล้วสุดท้าย I will serve my turn
อันนี้อยากรู้ว่าน้องปูเป้แต่งท่อนไหนบ้าง
ประเทศไทย
สุดยอดต่อไปเชิญน้องบอยกับพี่รัฐครับ
ฉะฉานไปเลย
โมบายรักอัตลักษณ์ไทยโดยแท้
พ่อ
อยากดูแล SOFT POWER จะได้ไหม
อ่า
ขอขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศไทย
ไม่บอก
เอาหมดเลยเอาหมดเลย
ไม่มีใครเฟี้ยวกว่าเราเอาหรือยัง
ทำได้ดีน่าสนใจกันทุกคนนะครับมีประเด็นที่สอดคล้องเรื่อง SOFT POWER กันทั้งนั้นเลยนะครับก็ชื่นชมมากๆนะครับ
คุณเราเอามาด้วยเหรอฮะ
ได้เอามาด้วยมา
เขา present เอง
ได้
อ่านแบบขับเสภาเลย
ไม่ดูเลยผมจำได้ โอเคประชาชนคนขับเคลื่อนเศรษฐกิจเทศกาลรวมความคิดพิชิตฝัน ไทยรวมสร้าง SOFT POWER อัศจรรย์ อัตลักษณ์ไทยคือสวรรค์ แห่งสากล นี่ และผมให้ดูว่ามีครบทุกอันนะครับขับเคลื่อนเศรษฐกิจและขับเคลื่อนเศรษฐกิจอยู่นี่ SOFT POWER อยู่นี่อัตลักษณ์ไทยอยู่นี่และประเทศไทยเป็นประเทศไทยอัตลักษณ์ไทย ประเทศไทยอัตลักษณ์ไทย
ประเทศไทยเนี่ยเรื่อง SOFT POWER หรืออะไรที่เกี่ยวกับไทยเนี่ยต้องคนนี้เลย
คนนี้เท่านั้น
คนนี้เขาบอกว่าเขาอันดับหนึ่งแล้วนะ
คนอื่นเก่งๆเยอะแยะ
แต่ว่าไม่เท่าคุณคุณบอกนี้
ไม่ได้อย่าให้คนเขาหมั่นไส้ผมไปมากกว่านี้เลย
ครับวันนี้ก็ขอบคุณโรงแรมเทวีบางกอกสำหรับสถานที่แล้วก็อาหารสุดแสนจะอร่อยในวันนี้ด้วยครับขอบคุณนะครับ
อร่อยมากครับ
เราก็จะขาดเข้าไปไม่ได้เลยนะฮะชมรมคนปล่อยวางครับที่ช่วยสนับสนุนรายการของเรานะครับผมชมรมนี้ตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้และฝึกฝนการปล่อยวางนะฮะซึ่งเป็นทักษะสำคัญในการใช้ชีวิตให้มีความสุขครับขอบคุณมากครับ
สามารถติดตามกิจกรรมต่างๆของชมรมคนปล่อยวางนะครับได้ที่เว็บไซต์ Facebook ไอ จี Twitter และ YouTube ครบทุกช่องทางได้เลยครับผม
เย้
โอเคครับวันนี้ลาไปก่อนครับกับออกบ้านบ้างเห๊อะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ